ก็สามารถ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ นี่ก็ลุงใส่ใจนะคะ ส่งโกโก้ให้เด็กนะคะ
มาไปไม่หยิบมา
มามาลูกมา
โกโก้หรือกาแฟครับโกโก้เนาะ
จะไปถามกาแฟเด็กๆจะโดน
โก้เอาไปแก้วเลย
อืม
โตแล้วนะ ไม่พี่ใส่ให้ไหมใส่เองได้เนาะ
ลุงส่งให้แล้วจ้ะ
ไป
โอ้
ลูกนั่งโบ
<laughs>
ลูกบักแม็ก สามลุงส่งว่าใหญ่ดีกว่าน้ำร้อนได้อยู่เพิ่งเติม
ไหน
ไป
ลุงคนใส่ใจนะคะ สะพานบุญให้ เอฟ ซี นะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะ เด็กๆก็มานะคะ อันนี้ล้วนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั้งหมดเลย เด็กชายอะไรครับ
ภัทรพงษ์ เต็มตัวครับแต่ถ้าชื่อเล่นโอครับ
เอ่อรู้รู้ รู้ รู้จักลุงพลป้าแตนไหมครับ
สวัสดีหนึ่งร้อยท่านนะ
ไม่รู้ รู้ไหม รู้รู้จักลุงพลป้าแตนไหมลูก
โอ้ยใครส่งสติกเกอร์มาเนาะ
ไม่รู้ เพิ่ง เพิ่งรู้วันนี้เหรอ
พี่วันสวัสดีครับผมคุณจันศรีนะฮะ
เพิ่งรู้นี่เหรอ ไหนลุงพลป้าแตนคนไหน
พี่ก๊อฟนะสวัสดีครับผมโอ้ไม่ได้เจอนานเลยพี่ก๊อฟ
รู้จักรู้จักไหม
สวัสดีหนึ่งร้อยแปดท่านนะ
มันไม่รู้ อ้าว นั่นไง นั่นไง
พี่บ่าวขี้สวัสดีครับผม
ลุงลุงลุงพล ส่งโกโก้ให้น้องๆแหละ
วันนี้เรามาทำบุญที่หนองโสงนะฮะ โอ้คุณอะไรนี่
ขอบคุณครับเลยนะ ขอบคุณเพื่อนเลยเนอะ
คุณอะไรเนาะขอบคุณนะครับผมสำหรับสติกเกอร์
จ้าขอบคุณเลยอ่ะ อะไร โอ้โห
ขอบคุณนะครับผม
เอาขอบคุณสำหรับคนตื่นจ้า
เขาทิ้งผมเขาทิ้งผม ขอบคุณครับ
เหลืองๆเนี่ยจะเอาให้ย่าดู
พี่สิริพรนะสวัสดีครับผม
อ่า
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ด้วยนะครับ
อ่ะเอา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 ไปทุกช่องนะคะ
ไปทุกช่องครับ
อ่า
เออเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นี่นะฮะเราก็จะเดินดูแถวนี้
ภวันตุเตชยมังคลานิ ตวานกาตมุตรังวิวะ คินิยาจินจายตุจวัจนังสนคังยมันเจ สันเตนะโส มาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุปานะปิโรปิตมะ อติอันทภูต ปัญญาปฏิปจริโต ชิตวามุนินโทตันเตเสสาภวันตุเต ชยมังคลานินันโทปนันทพุชกะนิพุตังมหิทิพุเตนะเทระพุทธเชนะธรรมาปยันโต โอปเทสวิชินาชิตวามุนินโทตันเตเสสาภวันตุเตชยมังคลานิ อา ทิติพุทธเกนะสุ
น้องย่าเนาะเราดูหนุ่มๆก็จัดไป
อ่าเราเราตื่นแต่เช้าแล้ว เรายังไม่ตื่นเรายังไม่นอน เรายังไม่นอนไม่ได้ตื่น บ่าวบ้านนาหลอกค่ะ บ่าวบ้านนากี่ตัวมื้อคืนนี่นอนบ่หลับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ่าวบ้านนาอะไรขี่โต๊ะกันแล้ว
ไม่มีผีไม่มีอะไรเลยค่ะ
เช็ด กันเข้าห้องน้ำแล้วกันเลี้ยว
มีแต่เสียงฝน
กันละหันมาทางวีละกันญาติเห็น
เมื่อคืนย่าเป็นไงโดนใครตั๋ว
โดนบ่าวบ้านนาตัวลูกชายกับตัว
ว่า ตั๋วว่า
ว่ามันมีตำนานว่าสั้น
อ๋อมีตำนานผีหลอกเหรอ
มีตำนานใช่ การการลงกันเลี้ยวมาทาง
เป็นได เจอพี่หลอกบา
ย่าไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
แต่ว่ารู้สึกว่ามองมาทางนี้แหละ
น่ารักมากเลยน่ารักมาก
อ่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ ดื่มให้อร่อยนะน่ะ
เอาอะไรนะนี่นี่นี่
ทำไมหน้าตาหล่อจังเลยลูกใครวะเนี่ย
ได้เลยอ่ะ
ลูกครึ่งเหรอครับ
อุ้ยหน้าตาหล่อมากเลยอะชื่ออะไร
โอ้
ลูกครึ่งเหรอพ่อ ไม่ใช่เหรอ
ลูกครึ่ง
ทำไมผมก็เป็นสีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งทำไมน่ารักจังเลย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้า
เหมือนลูกครึ่งเลยแต่ไม่ใช่
เออนะอุ้ยน่ารักมาก
ไม่ใช่เหรอคะ
พ่อพ่อเขาก็หัวแดงแม่ก็หัวแดง
เลย เอออ่ะ
อ่ะเราก็ hello เลยอ่ะ
เออ
นะ
โอ้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก น่ารักจัง อ่าอ่าน้องๆก็ดื่มโกโก้นะฮะ
เอาขนมก่อนครับ ไม่เอาขนม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาใส่ให้น้องหน่อย นะนะนะมัน
มันจะร้อนไปหรือเปล่าเนาะ
ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ยังไม่ร้อน ร้อนหรือยัง
เอานี้โอเค
ไม้ค่ะ
น่ารักป่ะ
น่ารักมากเลย
ผมก็นึกว่าลูกครึ่งแต่เขาบอกว่าพ่อพ่อก็ไทยแม่ก็ไทย
มาฮัลโหล
หัวแดงมากเลย สวัสดีครับ
กายกรรม วาจากรรม ปทาชินาปทาชินังมโนกัมมะ
ขาขาขาเป็ดด้วยไหนวะ
ต้องให้ปู่ถือแล้วต้องให้เอาพยักหน้า
ทินา ปทักขินา
ต้องพยักหน้าสวัสดีครับพยักหน้า
นิกะตวา ละพันทันเท วาทาชิ ถวายพระเขาพระพุทธก่อนเด้อจุดเทียนเด้อก่อน อ่ะเตรียมตัวถวายพระเขาพระพุทธเด้อ อ่ะพร้อมแล้ว
เอาเอาไว้นั่งเล่น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จ้า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะ
ฮะ
สกลนคร
วะโต
เราน่ะสกลนคร
สกลนคร
อะระหะโตสัมมาสัมพุ
จ้ะ ย่างาม
สกลนคร
ทธัสสะ
เลยย่านุ่น
งามเนาะสีขาวไปวัด
สีขาวสวยเด้
อิมัง
ไปวัดเนาะ
เออ
สุปะพยัญชนะสัมปันนัง
จ้ะ อันนี้แบบชุมชนทำหรือ
อืม
สาลีนัง
ว่ายังไงคะ โอท็อป
ชุมชน
โภชนัง
อ่าเป็น
โอ้สินค้าโอ
อุ
ผลิตภัณฑ์
ท็อป
ทกังวลัง
สินค้าโอท็อปมุกดาหาร
พุทธัสสะปุเท
มีหลากหลายสวย
อ๋อ
มะ
มากๆเลยนะ
มาจากมุกดาหาร
อ๋อหนึ่งร้อยบาท
โอ้หนึ่งเลย
ร้อยยี่ แล้วข้างบนนี้
โอ้
เอา
คือ
บัดนี้ก็ถวายพระตาหารพร้อมทั้ง
อ๋อสองร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบถือว่าไม่แพง
สลากพัดเด้อผ้าเก่าที่เฮาแต่งไว้ละจับเด้อ
ไม่แพงนะคะเนี่ยกว่าจะได้ออกมารูปแบบแบบนี้นะคะ
ของไผของมันจับ
ย่าใส่กระเป๋าตังกระเป๋าอะไรสะพายได้สบายเลย
จับเลยผ้าเก่า
ได้
มาจับบาตรจับก้นเด้อมาของมา
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจับนี่ก่อน
จับบาตรถวายพระทหารแด่พระภิกษุสงฆ์เลย
โรงทานนะคะโรงทานก็มาเรื่อยๆนะคะ
พร้อมกันหมดเทียเดียวเลยให้แล้วเลยนะครับ
โรงทานไอติมมาแล
บ่ต้องถวายอีกหลาย้เทื่อเอาผ้าเก่ามาผ้าหนึ่ง
วนะคะ โรงทาน
เดี๋ยวเราไปเดินดู เดินดูนะคะโรงทานนะคะ
อันนี้ก็โรงทานมาอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกโรงทานก็ทยอยมา เข้านะคะ
พร้อมไป
เต็นท์
พร้อมแล้วก็จับตารางก็ได้เด้อผ้าเขา
ค่ะพี่พี่
สาธุชยันตุโหนโตเยเทวะโลกบาลทั้งสี่พระหลักเมืองพระพรหมเมืองผู้เมืองฤทธิ์ที่อยู่ใต้ล่าท่านจงลงมาอนุโมทนาทานท่านจงลงมาเป็นสักขีพยาน
จัดเป็นบ่ ขนมกับข้าวจ้ะ
ท่ามกลางพวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญทานการกุศลส่งบุญส่งกุศลไปให้เปตาชนของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับดับขันไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านั้นแล้วขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลผลทานตามความประสงค์ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกท่านเทอญ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต